ซื้อกักโป โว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 นี่เป็นวลีที่ฮิตติดปากมากเลยนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยคิดถูกครับ เพราะว่าไอ้โด่งที่เธอเคยล้อ ตอนนี้มันล่อเธอไปหลายดอกแล้วนะ จริงปะ ใครจะไปเชื่อครับว่าการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งเก้าอี้กุนซือใหม่ของหงแดงจากเจอร์เก้นคล็อปมาสู่อาร์เนอร์เนี่ยมันกลับปลุกให้โคดี้กัคโปกลายเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หรือถ้าภาษาบ้านๆวัยรุ่นเขาเรียกกันก็แบบว่ากลายร่างเป็นร่างทองอะไรแบบนั้น แต่มันทองอย่างนั้นได้เพราะอะไรและมันทองจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่ดีขึ้นผิดหูผิดตาชั่วครั้งชั่วคราว ติดตามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม
อย่างที่บอกไปนะครับก็ลิเวอร์พูลนั้นถูกกุมบังเหียนด้วยกุนซือคนใหม่แถมเป็นคนบ้านเดียวกันกับโคดี้กักโปครับมันก็เลยยิ่งเติมไฟให้กับโคดี้กักโปจนเขาได้สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามนะครับแล้วก็เบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จนัดล่าสุดในลีกเองก็เหมาไป2ประตูกับ1แอสซิสต์ส่วนใน UCL เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยิงเพิ่มได้อีก1ลูกครับแต่ก่อนที่กักโปจะได้ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลายคนก็คงเคยรู้ว่าเขาเคยมีข่าวพัวพันกับทีมหนึ่งทีมที่พอไม่ได้กักโปแล้วเนี่ยนะครับก็มีเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์โคดี้กักโปอยู่ค่อนข้างเยอะว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าอยากได้ยังอยากได้อยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นปกติธรรมดานะครับสำหรับทีมที่มี ความเป็นอริกันพอนักเตะหนึ่งคนที่มีข่าวย้ายไปอยู่อีกทีมนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอแต่ว่าย้อนกลับไปตอนนั้นกันหน่อยครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับดีลของกักโปกับปีศาจแดงครับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะคว้าลายเซ็นของกักโปมาครองได้เนี่ยนะครับเจ้าตัวก็มีข่าวย้ายทีมอย่างหนาหูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากนั่นแหละครับซึ่งเรื่องของกักโปและยูไนเต็ดนั้นเกิดขึ้นในซีซั่น 2022-2023 นะครับก็เป็นซีซั่นแรกที่กุนซือชาวดัตช์เขาเข้ามาคุมทีมด้วยแน่นอนนะครับว่าพอมีกุนซือใหม่เข้ามาเนี่ยทีมจะต้องมีการเสริมทัพครั้งใหญ่เพราะซีซั่นก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับมีแค่58แต้มแล้วก็รั้งเพียงแค่อันดับ6เท่านั้นของตารางแถมยังมีคะแนนห่างจากโซนพื้นที่แชมเปี้ยนลีกถึง13คะแนนด้วยถ้าทุกคนจำกันได้ครับตลาดซื้อขายนั้นเนี่ยเทนฮากมักจะเลือกซื้อแล้วก็เลือกเสริมเฉพาะนักเตะที่ตัวเองเนี่ยคุ้นเคยรู้มือมันจะเป็นไตโรมาราเซียนะครับซึ่งเป็นนักเตะในลีกดัตรวมไปถึงลูกทีมเก่าสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อย่างลิซานโดมาร์ติเนสและอันโทนีเป็นต้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าในรายหลังเนี่ยนะครับถือเป็นตัวแปรสำคัญเลยกับดีลของกักโปที่จะเชื่อมต่อไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนอกจากผู้เล่นทั้ง3คนที่เราได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าในซัมเมอร์นั้นเนี่ยพวกเขาให้ความสนใจในดีลของกักโปมากด้วยเช่นกันครับเพราะในตอนนั้นเนี่ยกักโปถือเป็นตัวรุกที่มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเอเรดิวิซีลีกเลยนะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นด้วยคือได้เทียบผลงานปอนด์ต่อปอนด์ในซีซั่นนั้นเนี่ยนะครับถือว่าดีกว่าแอนโทนีอย่างชัดเจนครับกักโปมีส่วนร่วมกับประตูไปสูงถึง36ลูกรวมทุกรายการครับซึ่งก็มาจาก21ประตูและ15แอสซิสต์ส่วนแอนโทนีนั้นทำไปได้เพียงแค่22ลูกเท่านั้นครับคือ12ประตูกับ10แอสซิสต์กักโปเนี่ยดูจะเป็นรองก็อาจจะเป็นเรื่องของชื่อชั้นเท่านั้นเองนะเวลานั้นครับโดยซัมเมอร์นั้นครับทัพปีศาจแดงต้องเสริมหลายจุดด้วยกันครับพวกเขาทุ่มเงินราว60ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวรับอย่างคาเซมิโร่และ50กว่าล้านปอนด์ในดีลของมาร์ติเนสมาขันน็อตเกมรับนั่นเองมันเลยทำให้งบของการเสริมตัวรุกของพวกเขานั้นมีไม่มากนะครับพวกเขาจะต้องเลือกเสริมในแค่ตัวเดียวเท่านั้นประจวบเหมาะกับสถานการณ์ในตอนนั้นที่ปีกซ้ายของทีมนั้นดูแน่นไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดเจดอนซานโช และอันโทนีอีลังกาส่วนฝั่งขวาในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีสล็อตว่างอยู่เพราะทีมมีปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นณเวลานั้นคืออามัดเดียโลครับและแน่นอนทุกคนก็ทราบดีครับว่ามหากาพย์ตัวรุกของยูไนเต็ดในตอนนั้นเนี่ยจบยังไงใช่แล้วล่ะครับเพราะเขาเลือกแอนโทนีก่อนกักโปทั้งที่ตอนนั้นก็มีหลายสื่อออกมารายงานนะครับว่าดีลของกักโปกับแมนยูไนเต็ดนั้นจริงจังกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายแมนยูตัดสินใจเลือกแอนโทนีครับจะเรียกว่ายูไนเต็ดขายฝันกักโปก็อาจจะไม่ได้ผิดมากนักครับเพราะว่าการเจรจาณเวลานั้นเนี่ยก็คืบหน้าไปมากแต่ก็หักเลี้ยวกลับไปหาทางด้านของแอนโทนีการที่แมนยูตัดสินใจเลือกแอนโทนีในครั้งนั้นเนี่ยหมายความว่ากักโปเองเนี่ยก็จะต้องอยู่เล่นต่อ PSV ต่อไปครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจเล่นกับ PSV ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กักโปอาจจะตัดสินใจถูกก็ได้นะครับไม่ได้ย้ายก็ไม่เป็นไรครับ Life is go on นะโดยในซีซั่นนั้นนะครับเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่เสียขวัญกำลังใจเลยแม้แต่น้อยผลงานของกักโปในช่วงครึ่งซีซั่นแรกกับ PSV Eindhoven นั้นถือว่าคงมาตรฐานตามเดิมครับทำไป 13 ประตูกับ 17 แอสซิสต์ก่อนที่เจ้าตัวจะไปแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 และสุดท้ายครับในตลาดหน้าหนาวที่มาถึงกลายเป็นว่าหงแดงลิเวอร์พูลเร่งคว้าตัวปีกดัชรายนี้เข้ามาร่วมทีมณเวลานั้นครับดีลนี้เหมือนเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับสาวกเดอะคอปครับค่าตัวกักโปก็อยู่ที่ราวๆ44 ล้านปอนด์รวม add-on แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจแฟนของทุกคนหรือไม่เนี่ยมันอาจจะตอบไม่ได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าในตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเจอกับปัญหากับการปรับตัวกับทีมใหม่ครับการวางเท้ายิงการเคลื่อนที่ต่างๆมันยังดูแบบแปลกๆครับยิงทีนึงก็นู่นนะฮะข้ามคานเป็นประจำจนถูกแซวจนสนุกปากว่าเป็นไอโด่งนะครับซึ่งเราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ในประเด็นต่อไปกับประเด็นที่ 2 ของเราครับการปรับตัวและบทบาทใหม่ภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปด้วยความที่เจ้าตัวนะครับเป็นปีกที่มีสรีระรูปร่างสูงใหญ่ครับสูงถึง 190 เซนติเมตรเนี่ยบวกกับตัวแหน่งปีกซ้ายของหงแดงในตอนนั้นเนี่ยตกเป็นของลุยดิอาร์อย่างเต็มตัวเนาะมันเลยทำให้คล็อปเนี่ยตัดสินใจจับเอาเจ้าตัวเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าเบอร์ 9 ครับที่ในตอนนั้นเองเนี่ยดาร์วินนูเญซฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าฝักส่วนดิโก้โชต้าก็ไม่สามารถรักษาระดับความฟิตได้และมีปัญหาอาการบาดเจ็บอ่อนๆแอดๆครับแล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าสไตล์การเล่นของกักโปนั้นไม่ใช่ศูนย์หน้าขนาดแท้ครับเขาอาจจะไม่ได้เฉียบคมหรือว่าโดดเด่นจนยืนปักหลักเป็นเบอร์ 9 ได้เพราะตำแหน่งหลักของเจ้าตัวตอนอยู่กับ PSV Eindhoven เนี่ยนะครับมันคือปีกซ้ายครับและสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากสไตล์การเล่นของเขาภายใต้การทำทีมของชล็อตในซีซั่นนี้ก็คือเจ้าตัวชอบอยู่ชิดริมเส้นด้านกว้างมากกว่าครับเพราะมันมีพื้นที่ได้เล่นได้เลี้ยงตัดเข้าไปยิงหรือไม่ก็ครอสหยอดไปเสาไกลเพื่อให้เพื่อนเล่นซึ่งเดี๋ยวเราพักตรงนี้กันก่อนเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันตรงจุดนี้นะแต่ทุกคนจำไว้แบบนี้ก่อนนะครับว่าเขาชอบเล่นแบบไหนอ่ะกลับมาที่ซีซั่นแรกที่เขาย้ายมานะครับพอจับเอาเจ้าตัวหุบเข้าไปเล่นตรงกลางเนี่ยก็ถ้าถามผมผมว่าก็พอเล่นได้ครับแต่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่เจ้าตัวเองก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยแม้แต่น้อยนะครับเพียงแค่ว่าขอให้เขาได้ลงเล่นก็โอเคแล้วซึ่งผลงานในซีซั่นแรกของเจ้าตัวก็ทรงๆนะครับมันเป็นครึ่งซีซั่นเนาะทำไป 7 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นกับลิเวอร์พูล 26 นัดรวมทุกรายการเห็นได้ชัดว่าคล็อปเนี่ยมองว่าเขาเป็นกองหน้าเบอร์ 9 มากกว่าจะเป็นปีกเพราะจากการลงเล่นทั้งหมด 26 นัดเนี่ยนะครับสถิติบอกว่ากักโปลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า 22 นัดครับปีกซ้ายและกลางรุกอีกอย่างละ 2 นัดเท่านั้นทีนี้พอมาในซีซั่นต่อมาครับ 2023-2024 เนาะกัคโปก็ยังได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปให้ลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าเบอร์ 9 เหมือนเดิม โดยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัด รวมทุกรายการทำไป 16 ประตูกับ 6 แอสซิสต์เอาจริงๆ ถือเป็นตัวเลขที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ซึ่ง 27 นัดจากการลงเล่นทั้งหมดจาก 35 นัดเนี่ยคือการเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าครับผลงานของเจ้าตัวถือว่าเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ใครจะไปคิดครับว่ากัคโปจะโหดได้มากกว่านี้ ภายใต้การนำทีมของกุนซือคนใหม่ของทัพหงแดงอย่างอาร์เนอร์ชล็อตกัคโปร่างทองกับการมาของสล็อตครับทุกคนเคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ right time right person ครับคนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งกัคโปคือคนที่ให้คำนิยามของวลีนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ การมาของกุนซือคนใหม่สล็อตนั้นก็ได้ทำให้กัคโปเนี่ยนะครับกลายร่างเป็นร่างทองอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ แต่ต้องบอกว่าเส้นทางของเขาเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักทีเดียวนะครับ ในตอนต้นซีซั่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าดูกันดีๆแล้วเนี่ยสองคนแรกที่เล่นได้ดีทันตาเห็นคือกราเฟนแบชกับดีอาร์สมากกว่า โดยรายหลังเนี่ยนะครับทำได้ 5 ประตูจากการออกสตาร์ทฤดูกาล 5 นัดแรก ซึ่งถ้ามองบทบาทของกัคโปว่าเป็นปีกซ้ายเนี่ยคู่แข่งตัวฉกาจโดยตรงเขาก็คือลุยดีอาร์สนั่นแหละครับแต่ถ้าจะมองว่าเล่นบทบาทกองหน้าตัวกลางเนี่ยภาษีของเจ้าตัวก็ยังดูน้อยกว่าโชต้าที่ช่วงปรีซีซั่นรวมไปถึงช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนั้นชล็อตนั้นมักจะใช้โชต้าเป็นตัวเลือกแรกอยู่เสมอครับโดยชล็อตเนี่ยนะครับก็มักจะจับเอาเดียโกโชต้าไปเล่นเหมือนเป็นกองหน้า false nine ครับแล้วก็เล่นได้ดูค่อนข้างลงตัวมากๆมองมุมไหนเนี่ยก็ดูจะยากเย็นเหลือเกินสำหรับกัคโปที่จะสอดขึ้นไปเบียดแย่งตัวจริงไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายหรือว่ากองหน้ามันดูยากไปหมดนะครับแม้กระทั่งนูนเยสเองเนี่ยก็ยังต้องยอมนั่งให้กับโชต้าเลย แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยนะครับตำแหน่งเบอร์ 9 ของทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงครับโชต้าโชคร้ายครับได้รับอาการบาดเจ็บซี่โครงในเกมที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชลซี 2-1 ในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และทำให้เจ้าตัวนั้นต้องพักรักษาตัวเกือบ 2 เดือนเต็ม แม้กระทั่งในตอนนั้นเองครับคุณรู้ไหมครับว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาของกัคโปนะครับก็ยังเป็นนุนเยสครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าก่อน ส่วนกัคโปครับเห็นได้ชัดแล้วว่าชล็อตเองนั้นเนี่ยมองว่าเขาเป็นปีกซ้ายมากกว่าเป็นกองหน้า และนั่นจะเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดมากที่สุดครับเขาเริ่มได้โอกาสลงเล่นสลับกับลุยดีอาร์สมากขึ้นนะครับซึ่งปรากฏว่ากัคโปเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสไตล์การเล่นอันโดดเด่นของเขาสมัยที่อยู่กับ PSV เริ่มฉายแววมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นการเลี้ยงจี้กองหลังลากเลื้อยตะลุยริมเส้น และตัดในเข้ามายิง และอีกหนึ่งจุดที่เราเห็นได้ชัดที่สุดครับจากการจับเขาไปเล่นปีกซ้าย ก็คือลูกเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่วางเท้ายิงได้ดีมากๆ มี power มากๆครับยิงหนักมากๆ แล้วเราก็เห็นเลยว่าลูกนี่ของเจ้าตัวเนี่ยมันไม่ได้ฟลุกนะครับเพราะจังหวะแบบนี้เนี่ยมีให้เห็นเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นเกมที่เขาตัดในยิงไกลสุดสวยใส่ไบรตันในศึกคาราบาวครับหรือว่าลูกยิงไกลระเบิดใส่เลสเตอร์ครับและนั่นแหละครับคือหลักฐานหนึ่งที่เรายืนยันได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เพิ่มมิติในเกมรุกให้กับหงแดงลิเวอร์พูลครับนอกจากเรื่องของการยิงไกลแล้วก็การวางเท้าที่หนักหน่วงแล้วเนี่ยนะครับก็มันยังมีอีกมิติหนึ่งที่กัคโปทำได้ครับวันไหนที่บอลตามช่องการเข้าทำแบบเจาะเข้าไปตรงๆไม่ทำงานเนี่ยนะครับข้อดีของการยืนเส้นของกัคโปเนี่ยก็คือเขาสามารถตัดใน แล้วเปิดหยอดไปตรงเสาไกลได้ด้วยครับอย่างเช่นยกตัวอย่างล่าสุดเลยนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกับอิปสวิชทาวน์เนี่ยเจ้าตัวแอสซิสต์ลูกที่2ให้กับซาร่าครับด้วยวิธีการแบบนั้นแหละครับฟอร์มการเล่นของเขาในนาทีนี้เนี่ยโดดเด่นจริงๆครับจนตอนนี้เจ้าตัวยึดตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายตัวจริงมาได้เป็นที่เรียบร้อยชล็อตก็จับเอาดิอาร์ตหุบเข้าไปเล่นตรงกลางเป็น false nine แทนแน่นอนนะครับว่าการจัดการวางแผนตัวรุกแบบนี้เนี่ยมันทำให้กัคโปอันตรายขึ้นมากๆเพราะเขาไม่ต้องปักหลักยืนอยู่แต่ตรงกลางอย่างเดียวครับเขายังสามารถส่ายออกซ้ายออกขวาและบางจังหวะก็หุบเข้าในสลับกับดิอาร์ตเพื่อช่วยเชื่อมเกมสลัดหนีตัวประกบและมันสร้างปัญหาให้กับกองหลังคู่แข่งได้เป็นอย่างมากเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับกัคโปในบางจังหวะเองก็ยังสามารถฉกฉวยโอกาสจากการได้ยืนปีกวิ่งหนีตัวประกบเพื่อสอดขึ้นไปโหม่งทำประตูสวยๆจากบอลที่เปิดครอสทางฝั่งขวาได้อีกด้วยจุดนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งครับคือเขาเป็นปีกที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับคือถ้าคุณเป็นกองหน้าเนี่ยคุณจะไม่ได้โหม่งโล่งๆแบบนี้แน่ๆเพราะคุณจะถูกเซนเตอร์คู่แข่งเพ่งเล็งเป็นพิเศษครับแต่พอคุณขยับออกไปเล่นริมเส้นเนี่ยคุณจะดวลกับแค่แบ็คขวาของคู่แข่งเท่านั้นเองครับซึ่งกัคโปเองเนี่ยก็อาศัยข้อได้เปรียบตรงนี้ครับในการที่ใช้ลูกโหม่งของเขาให้เป็นประโยชน์อย่างในเกมที่ชนะเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยกัคโปก็ทำอะไรแบบนี้ได้นะครับเมื่อ2วันก่อนครับกัคโปให้สัมภาษณ์กับช่อง TNT Sport นะครับโดยยกเครดิตให้กับชล็อตเอาไว้ว่าในตอนนี้ผมได้เล่นในบทบาทปีกซ้ายผมคิดว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับผมมันคือสิ่งที่เหมาะกับตัวผมเป็นอย่างมากและผมก็คิดว่าปีกซ้ายคือตำแหน่งที่ผมเล่นได้ดีที่สุดตอนที่ผมย้ายมายังลิเวอร์พูลใหม่ๆโค้ชจับผมไปเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางบ่อยมากซึ่งมันก็ถือเป็นบทบาทใหม่สำหรับผมเพราะฉะนั้นผมจึงต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีมใหม่ให้ได้แรกๆมันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ผมแฮปปี้มากที่ได้กลับมาเล่นประจำการทางฝั่งซ้ายและผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงจุดใหญ่ที่ชล็อตเขาเข้ามาปรับเปลี่ยนให้กับผมโดยตอนนี้ครับกัคโปอายุ 25 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งเท่ากับนุนเยสแล้วฮะแล้วก็น้อยที่สุดในบรรดา 6 ตัวรุกของทีมไม่มีใครรู้ว่าในซีซั่นหน้าจะมีตัวหลักคนไหนย้ายออกไปบ้างแต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟอร์มพอจะไว้ใจได้และจะอยู่กับทีมต่อไปแน่ๆเนี่ยคือโคดี้กัคโปแน่ๆครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับเรื่องของตัวรุกที่มันมีอนาคตที่ไม่แน่นอนนี่คือประเด็นที่ 4 ของเราครับดูเหมือนว่ากัคโปจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีอนาคตแน่นอนกับทีมครับซีซั่นนี้ผลงานของกัคโปครับลงสนามรวมทุกรายการไปแล้วทั้งหมด 33 นัดเป็นการลงเล่นในฐานะปีกซ้ายไปแล้วถึง 30 นัดครับทำไปได้ 15 ประตูกับ 5 แอสซิสต์โดยเป็นการยิงด้วยเท้าขวา 11 ลูกและลูกโหม่งอีก 4 ลูกครับซึ่งจำนวนประตูและแอสซิสต์นั้นเกือบจะเท่าสถิติรวมของทั้งฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำนะครับแถมในซีซั่นนี้ครับเมื่อเราลองดูปฏิทินแล้วเนี่ยโปรแกรมลงเตะในลีกเนี่ยยังเหลืออีกต้อง 16 นัดไม่รวมบอลถ้วยนะครับซึ่งถ้าคิดจริงๆแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกเกือบ 4 เดือนเลยนะครับให้เจ้าตัวได้โชว์ฟอร์มและผมคิดว่าเจ้าตัวน่าจะพังสถิติฤดูกาลที่แล้วของตัวเองได้แน่ๆครับในซีซั่นนี้ครับกับบทบาทริมเส้นของกัคโปครับเขามีอัตราการยิงเฉลี่ย 0.58 ครั้งต่อเกม 2 นัดจะมีอย่างน้อย 1 ประตูนะครับสร้างสรรค์โอกาส 2 ครั้งต่อเกมเลี้ยงผ่านสำเร็จ 64.9% จับบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 5.83 ครั้งต่อเกมดวลกลางอากาศชนะ 54.5% มากที่สุดในบรรดาปีกของทีม Big Six แล้วนะครับสร้างสรรค์โอกาสทอง 6 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 74.8% และวางบอลยาวแม่นยำ 71.4% ครับในตอนนี้เนี่ยนะครับมีเพียงแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์คนเดียวเท่านั้นครับที่ทำประตูได้มากกว่ากักโปซึ่งอายุของซาลาห์ก็ปาไป 32 ปีแล้วนะครับนอกจากนั้นอย่างที่เรารู้กันครับสถานการณ์อนาคตของบางโมนั้นไม่แน่นอนครับสัญญาเจ้าตัวจะหมดลงในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยการเจรจายังไม่คืบหน้าและเริ่มมีข่าวว่าอาฮิลาลพร้อมทุ่มประเคนค่าเหนื่อยกับเจ้าตัวแล้วด้วยครับส่วนอีกหนึ่งคนครับลุยดิอาร์ตเองก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่2ปีครึ่งครับและสโมสรก็ยังไม่มีแพลนที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่ด้วยบวกกับช่วงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมโดยเฉพาะกับบาร์เซโลนาโดยเขาเองก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธถึงความเป็นไปได้นี้ครับเพราะนั่นคือความฝันอันสูงสุดในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวซึ่งอนาคตของเขาก็ไม่แน่นอนอีกแหละครับวันดีคืนดีถ้าบาร์ซ่าสนใจขึ้นมาเนี่ยนะครับดีอาร์ตอาจจะตัดสินใจอำลาก็เป็นได้ครับส่วนในรายของโชต้าในวัย 28 ปีเนี่ยเราก็รู้ดีกันนะครับว่าถ้าเขาฟิตเต็มถังเนี่ยเขาสามารถสร้างความแตกต่างและเสกประตูให้กับทีมได้แน่ๆแต่ปัญหาก็คือเจ้าตัวเจอปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้ามาโดยตลอดครับเจ็บกล้ามเนื้อบ้างเจ็บเข่าเจ็บสะโพกบ้าง2ซีซั่นล่าสุดเขาบาดเจ็บจนพลาดลงสนามไปแล้ว 43 นัดนะครับแม้กระทั่งในตอนนี้เองก็ยังบาดเจ็บกล้ามเนื้ออยู่เลยเช่นเดียวกันกับเฟเดริโกเคียซ่าที่ถึงแม้ว่าจะย้ายมาใหม่แต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเพราะจนถึงตอนนี้ผ่านมาเกินครึ่งซีซั่นแล้วเจ้าตัวก็ยังไม่ฟิตเต็มถังครับและมันจะถูกมองข้ามเป็นตัวเลือกสุดท้ายในแนวรุกอยู่เสมอส่วนตัวรุกรายสุดท้ายของทีมอย่างดาวินนูนเยสเองเนี่ยนะครับถึงแม้อายุอานามจะเท่ากับกักโปแต่เจ้าตัวก็ยังขาดความแน่นอนฟอร์มไม่คงเส้นคงวาวันไหนผีเข้าบทจะยิงก็ยิงได้แต่วันไหนองค์ไม่ลงก็เงียบกริบครับก่อนที่ฟอร์มจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยก็น่าจะเป็นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นทีมที่แสดงความสนใจในตัวเขาแล้วครับนั่นคืออัลฮิลาลที่เคยติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งไม่แน่ครับถ้าหากว่าฟอร์มเจ้าตัวไม่กระเตื้องขึ้นมาจนทีมไม่สามารถฝากผีฝากไข้ได้อีกแล้วเนี่ยหงแดงอาจจะพิจารณาปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้ก็ได้ครับถ้าหากว่าได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อเนาะและที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าคุณลองเทียบผลงานของกักโปกับเหล่าตัวรุกของทีมในซีซั่นนี้แล้วเนี่ยนะครับจำนวนประตูที่โชต้าเคียซ่าและนูนเยสยิงได้รวมกันอยู่ที่15ประตูเท่านั้นซึ่งเท่ากับจำนวนประตูที่กักโปคนเดียวทำได้ครับมันจะเป็นที่มาที่ผมบอกว่าอนาคตของตัวรุกในทีมแต่ละคนในตอนนี้ถือว่าไม่มีอะไรแน่นอนครับแต่คนที่ผมคิดว่าจะอยู่และเข้ากับแผนของชล็อตในอนาคตได้แน่ๆเนี่ยก็คือโคดี้กักโปที่ยังเหลือสัญญากับทีมอีก3ปีครึ่งเพื่อนๆคิดแบบผมหรือเปล่าครับถ้าคิดแบบผมก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับชล็อตเนี่ยเปลี่ยนบทบาทให้กักโปถ่างออกมาเล่นตรงตำแหน่งริมเส้นเหมือนจะเป็นการปลุกร่างทองให้กับปีกดัชรายนี้เลยนะครับจากนักเตะที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาในลีกฮอลแลนด์เคยถูกปีศาจแดงมองข้ามจนในวันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับเพราะเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแนวรุกให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วเรียบร้อยมาดูกันนะครับว่าจบซีซั่นนี้เนี่ยกักโปจะยิงและทำอาซิสต์ไปกี่ลูกและเขาจะพาทัพหงแดงไปได้ไกลแค่ไหนลุ้นไปด้วยกันครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องลุ้นแล้วก็อร่อยแน่อร่อยชัวร์ครับข้าวเกรียบ PR Big Bag มี4รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ PR Big Bag หัวหอม sour cream หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม 20 บาทเท่านั้นครับวันนี้เกมไปก่อนนะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันติชมกันได้เลยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?